สวัสดีครับมาเจอกันนะครับจากร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีวันนี้มารีวิวนะครับคีบสามารถนะครับสามารถเกษตรยนต์ครับ สภาพสวยๆนะครับไม่มีออกไม่มีดามครับตัวนี้ คีบตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 145,000 บาทนะครับ 145,000 บาทนะครับนี่ครับดู เลยครับไล่ให้ดูทุกซอกทุกมุมครับนี่ครับ ไม่มีออกไม่มีดามนะครับตัวนี้ เพิ่งถอดลงจากรถครับ อุปกรณ์ครบนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ครบใส่รถไถฟอร์ดนะครับ ใส่รถไถฟอร์ดนะครับนี่ครับ นี่ครับครับนี่ครับ ประมาณนี้เลย ปากสวยๆนะครับปากคีบสวยๆครับนี่ครับ สีสันเดิมๆนะครับสียังสดๆสวยๆอยู่ครับตัวนี้นะครับเปิดราคาที่ 145,000 บาทนะครับราคาต่อรองได้ นี่ครับ ก็ใส่รถไถฟอร์ดนะครับสินค้าอยู่ร้านภูมินทร์แทรกเตอร์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทร 098 นะครับ 612 7295 อีกเบอร์นะครับ 0817294501 ครับ สำหรับคนที่สนใจนะครับก็แวะมาสอบถามกันได้ครับแวะมาดูสินค้าก่อนได้ครับ โอเคครับก็ฝากกดติดตามทางร้านด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ